ไม่ใช่ปัญหา
เนี่ยเดี๋ยวหนูเกี่ยวเหมือนเดิม
หนูเกี่ยวสองชั้น
ไม่เกี่ยวลำนี้ของชั้นหนูลากไม่ไหวหรอกมันหนักเดี๋ยวควรลาก
ไม่ใช่ลำส้มอ่ะเกี่ยวสองชั้น
ใช่เดี๋ยวลำนี้
เราหนูเกี่ยวคันเบานี่ไป
เดี๋ยวเราเกี่ยวลำนี้
ไอ้จำซอยได้ไหมเนี่ย ไปตั้งห้าหกลูก
ได้ครับ
ไปขึ้นกลับกรุงเทพ
รับมาฝากเดี๋ยวจัดให้ สี่แยก
สี่แยกไหน
สี่แยกมาเคย
ทำไม
เขาน่าจะตัดไว้แล้วนะครับดินสยาม จำได้ป่ะที่พี่สอน
จำได้
สี่แยก
ที่ลุงให้สอยนะ
เนี่ยแม่บอกที่ลุงให้สอย
ซอยที่ส่งปลากุ้งขึ้นฝั่งแล้วครับ
ส่งมะกุ้งมาแหละ
ที่ส่งปลากุ้งขึ้น
อ๋อซอยนั้นแหละ
นั่นแหละ
เต้ยนั่งดีเต้ยยืนค้ำหัวเขา นั่งลง
นั่งก่อน หลงกันนะนี่ยังไม่ได้กินเลย
เปลี่ยนชุดไงก่อนขึ้นรถก็เปลี่ยนชุดเสื้อผ้าเราล้างเรืออะไรเสร็จสบายสบายล้างเรือ แล้วก็
แล้วเราไปขัดมัน
ใช่ไหม มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ทำไมวะ
ไปเปล่า
เอาจับเวลาให้หน่อยนั่นพอถ่ายคุณเข้มหัสวีร์ยูโรหล่อมากเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เอาเอาเอา
เขาออกไปท่าเพื่อนรักอันนี้เนาะเอาไปไหนครับเพื่อนเขาว่าท่ามัน แก้คันอ่ะเออมันจะคันไหมวะ มันน่าจะมีคัน
เดี๋ยวคุณเข้ม มีคนฝากคุณเข้มหอมแก้มยูโร
ไม่เอา
เฮ้ย อุ้ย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 ขนลุก ขนลุก
กินอะไรไหม ฮะ นี่ยังไปแต่กินป่าวะ เอาน้ำมากินน้ำ เอาน้ำไปกินน้ำน้ำกินน้ำ
อ่ะขอดูพี่บินอ่ะดูยูโรก่อนเอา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  ดูก่อนเอา
เกตน้ำไปกิน
เอาดูก่อน ขอคุณรับบอกขอดูคุณบินอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวด้วยไหม ดูนี่ก่อน เอาเห็นยัง เอาเอาไปไปดูคุณบินอ่ะ ดูคุณบินดูคุณบิน ดูคุณอุ้ย
แป๊บมองเข้ามายัง
เอาเอา เอา เอานี่เอาดูคุณบินเอา
ขวามือซอยนู้นเลย
โอ้ยดูคุณบิน ว่า ว่าถ่ายคุณบินตามหาพี่ยาวอีกแล้ว พี่ยาวไม่ได้อยู่กับผมพี่ยาวอยู่กับพี่ไทย เดี๋ยวคุณก็ถามหาพี่ไทยอีก ดูพี่ท็อป เพราะว่าพอผมถ่ายพี่ท็อปคุณก็จะดูคุณเข้มอ่ะ เดี๋ยวก่อนถ้าผมถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะ ผมจะติดกล้องแบบทุกคนเลย เอาแบบติดทุกคนเลยคุณอยากดูใครเดี๋ยวผมสับสวิตช์โชะให้เลย
ออกนี่หลังนึง
มีกล้องเดียวพวกคุณไม่สงสารผมเลย ไปไหนหรอพี่ไปไกลไหม ดูนี่เหรอ
ดูนี่
แล้วของอ่ะ
นั่งรอ
พี่
บอกเอาของมาใส่
ฟังจนจบ นี่ ผมจะบอกอะไรให้ ซื้อหวยไม่ถูกอย่าไปซื้อเลยหวยอ่ะนะงวดหน้ามีเอาแม่งใหม่งวดนี้ไม่ถูกไม่เป็นไร
ผมถอยหลังมากผมถอยหลัง น้ำ
คือนี่วัน วันที่ผมผมมีผมอันนี้คือเรื่องจริงนะเรื่องจริงนะ วัน วันที่ผมไปเชียงรายอ่ะเออวันที่ไป อะไรวะ วันที่ไปแม่สายเออวันที่ไปแม่สายรู้สึกจะเป็น เอ่อก่อน วัน วันวันแรกดิเพราะวันวันก่อนเรือล่มอ่ะเออก่อนที่ผมเรือล่มอ่ะวันแรกอ่ะ
ไกลนะ
นะ
ไกลนะครับ
คือประมาณว่า ด้วยด้วยน้ำอ่ะนะ น้ำมันแรง นะ น้ำมันแรงที่แม่สายคือน้ำแรงมากแล้วโคลนแม่งอย่างเยอะ แล้วปรากฏว่าเราต้องเข้าไปส่งข้าวชาวบ้านใช่ไหม เออพอเข้าไปส่งข้าวชาวบ้านปุ๊บเนี่ย คือบางช่วงเนี่ยมันมีอยู่ช่วงหนึ่งเว้ยที่ที่พวกผมต้องลุยอ่ะแบบคือเรือเข้าเข้าไม่ได้เออต้องลุยน้ำเข้าไปข้างข้างกำแพงอ่ะ เออคือแบบ แล้วน้ำแม่งแรงมากเว้ยพี่ไทยเนี่ยพี่ไทยเดินนำวันนั้นนะพี่ไทยเดินนำวันผมจำไม่ได้ว่าวันที่สองไอ้วันลมเรือล่มเนี่ยผมไปวันที่สองหรือวันที่สามผมจำไม่ได้แต่ผมจำได้นะเว้ยว่าวันนั้นเนี่ยเดินล็อกกำแพงเนี่ยน้ำแบบน้ำแรงแต่มันเป็นกำแพงแบบนี้เลยนะ มันเป็นกำแพงแบบนี้เลยเออแล้วก็เดินเลาะไต่เชือกดึงเชือกเดินเลาะเลาะเลาะสู้น้ำไป เออแล้วปรากฏว่าขาขาซ้ายผมนะ น้ำเนี่ยประมาณสักแค่เอวอะแต่น้ำมันแรง ขาซ้ายผมแม่งไปเหยียบมือเว้ย จริง ขาซ้ายผมแม่งไปเหยียบมือพึบอยู่ในขี้เลนอ่ะ คิดดูดิ เออไม่อยู่ในขี้เลนคุบโอ้ย คือตอนนั้นตกใจมาก ขาสั่นมาก นะ ผมรีบคว้าขึ้นมาปุ๊บจับมือจับมือเพราะเราพอขาเหยียบปุ๊บเนี่ยเรารู้เลยว่าเราเหยียบแขนคนแน่ ผมรีบคว้าเลยรีบคว้าขึ้นมาดึงขึ้นมาปุ๊บโอ้โหแม่เจ้าเว้ย หัวขาดไม่มีหัวพี่น้อง
ใช่เหรอ
ใช่ ไม่มีหัว แล้วแม่งเสือกมีนมด้วย แม่งคือหุ่นผู้หญิงอะหุ่นหุ่นผู้หญิงที่เขาไว้ใส่เสื้อผ้าขายอะ
อ๋อ
เออแม่งไม่มีหัวแต่เสือกมีนม
อ๋อ
ตุ๊กตา
อ๋อ
โอ้โห อ๋อตลกไปแล้วเหรอ
ไปแจกใครหนูไงเดี๋ยวหนูกลับ
เขาจำมุกผมได้แล้วพี่
หนูไปเอารถลาก
<laughs> เกือบสยอง
โอ้ มันมีพริกไหมน้ำก็เพิ่มแล้วมันพริกพริกไปพริกมาไหม
ฮะ ไม่ไม่มีพริกเพราะว่าวันนั้นเนี่ยเราเราไปเจอมะม่วง
อ่า
เอ้ยไม่ใช่มะม่วงมะขามก่อน
อ่า
ตอนแรกไปเจอมะขามใช่ไหม
อ่า
แล้วพี่จำได้ไหมมีบ้านอยู่หลังหนึ่งที่มันมีมะเฟืองจำได้ไหมที่มันมีมะเฟือง
เออเออเออ
เออ เราก็เลยได้ได้ได้เกลือ
ใช่
ได้เกลือได้เกลือกับกะปิ
ใช่
แต่ว่ามันไม่มีพริกเพราะเราถามหาพริกแล้วไม่มีพริกเลยพี่
สองตัว
ตอนนี้อยู่จังหวัดลำปางครับ เข้มเห็นอะไรร้องเลย เข้มเห็นอะไรร้องเลย ไม่รู้ หยุดเหล้าจะส่งกุหลาบให้ อ๋อนี่นี่ผมผมก็ไม่ได้กินเหล้ามา ช่วงเข้าพรรษานี่ผมผมหยุดเลยนะผมหยุดแล้วนะ ผมไม่ได้กินเหล้าเข้าพรรษาเลยนะ คุณต้องส่งนะคุณต้องส่งให้ผมนะ นอนลำปางต่อ แล้วมันจะต่อยไหมถ้านอนลำปางต่อมันจะต่อยผมไหม ขอบคุณครับ ยังได้อีกโอ้ผมไหลไปเรื่อยไหลตามน้ำ หามาผมหากลับ เชียงใหม่มีคนมีมีทีมอยู่แล้วพรุ่งนี้อาจจะเดี๋ยวรู้ก่อนเดี๋ยวรู้ก่อนนะเดี๋ยวดูก่อนยังยังไม่ชัวร์ พี่ไทยผมไปไหนแล้วพี่ไทยอยู่อีกซอยนึงพี่ไทยแยกไปอีกที่นึง เข้มเต้นหน่อยเข้มเต้นจนเหนื่อยแล้ว เข้มมาวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้กลับบ่าย เพราะว่าเข้มเอ่อเรียกว่าเขาตั้งใจนะถึงแม้ว่าคิว คิวคิวต้องบอกว่าดาราอย่างพระเอกเนี่ยคิวน้อย คิวน้อยแต่พอได้คิวได้จังหวะปุ๊บก็จะมายืบมาช่วย ดูหน้ายูโรหน่อยเอาอีกแล้วนะเอาอีกแล้วนะ เอาอีกแล้วนะ พอถ่ายเข้มคุณจะดูยูโร จิตใจพวกคุณเนี่ยนะ เออก็นี่ไงถ้าผมไปกับพี่ไทย สาวๆก็ไม่ได้เห็นหน้าคุณเข้มกับยูโรก็โวยผมอีก นะ อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง นะอ่ะอ่ะเห็นไหมเห็นหน้ายูโรไหม ถ้าไม่เห็นเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปซื้อเค้กยูโรไหมพวกคุณเห็น แล้วกินกินพร้อมผมเลยนะ
กล้องกล้องระวังนะข้างหน้าต่ำนะคะ
เอาของให้เขาแจกกันเดี๋ยวผมจะไปเอารถกับเทรลเลอร์มามานี่
ส่งกำลังใจขอบคุณครับ
รอรับตากล้องคืนท้ายด้วย
ไม่น้อยใจหรอก
เบรกดึงเบรกก่อนดึงดึงเอาตากล้องขึ้นด้วย
กล้องขึ้นตรงนี้เลยมา
ถ่ายให้เห็นทั้งลำ
เบนตูดขึ้นเลยตูดขึ้น
ดูแล้วเป็นตูดมาปึ๊บ
ไม่เป็นไรครับอยู่นิ่งๆครับอยู่นิ่งๆแอมแอมขยับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้แค่นี้
มันเอียง
ไม่เป็นไร
โอ้เจ็บเท้าอ่ะผมเป็นไอ้รองช้ำที่มันเป็นก้อนๆที่ฝ่าเท้าเจ็บมากเลยนะพอยืนขอบเรือแล้วเจ็บ นั่งก็ลำบาก ยืนก็เจ็บเท้า เจ็บจริงนะ
ได้พี่ผมครับ
อยู่ซอยอะไรไม่รู้อะบอกไม่ถูกแต่อยู่ในตำบลนาแก้ว
ผมฝาก
อำเภอ
เข้าไปไหมครับ
อำเภอ อำเภออะไรวะ อำเภอเกาะคาเออลืมละ นาแก้วอำเภอเกาะคา จังหวัด
ผมดันออกดัน
จังหวัดลำปางนะ
ช้ารับช้า
พักเดินโน้นมาพักไม่ได้ไงคือถ้าไม่เดินก็ยืนนั่งมันนั่งไม่ได้เหรอในน้ำ นั่งในเรือก็ของเยอะ
ตรงไปตรงไปซ้ายมือ
หลังจากที่ตามมานาน
ทำไมขยันท่วมจัง เฮ้ย ผมว่าธรรมชาติอะเอานะธรรมชาติมันถึงเวลา ใครก็ฝืนไม่ได้ใครก็ห้ามไม่ได้ นะครับ
ครับพี่
เดี๋ยวไปไม่ต้องเดี๋ยวเอาไปพายจุ่มเข้าดูเลยนะ
ครับ
คุณเข้มคุณเข้มหัสวี เก็บส้มโอ นี่ลูกนี้ไงลูกนี้เหลืองมันดูยังไงอะกินได้ไม่ได้
กดกดตูดมันค่ะถ้าตูดปูดมันเข้าไปละได้ละ
ถ้า
ตูดตูดตูด
ฮะให้ผมพูดไหม
พี่คมข้างหลัง
เจ้าของเจ้าของต้นส้มโอครับขออนุญาตนะครับเออเอาเถอะ ขออนุญาตนะพี่
ข้างในค่ะพี่คมใช่
แล้วออกมาที่เหรอแม่
ไม่นะพี่ไม่ทำอะไร
เออเอาไปเถอะ กินกันเยอะๆเนี่ยเจ้าของเขาบอกแบบนี้
อ้าวถอย
เรือแป๊บนึงมีเรือหลังมาเรือ
ให้เรือหลังแซงก่อน
ดูมาก่อนนะเดี๋ยวเขา
เอาไปเลยค่ะ
เรือเล็กคนออกจากฝั่ง
เรือเล็ก
ถอยหลังไปแล้วก็เลี้ยวเขานู่น
โอ้ผมปวดเท้า
ให้เรือเล็กออกจากฝั่งก่อนพี่
อยากรีดอ่ะอยากรีดเขาเรียกอะไรรีดพังผืดใช่ป่ะ รีดพังผืด ที่เท้า เกาะคาหมู่อะไรกำนันตรงนี้หมู่อะไรครับ หมู่สี่ครับ หมู่สี่ตำบลนาแก้ว ตำบลท่าผาไม่ไม่ไม่รู้จักอะครับ
โอเคป่ะ
เดี๋ยวแวะทาสแมวครับ
ทาสแมว
ฝาไว้ฝาไว้ฝาไว้
ตรงไหน
แต่หนูว่าจำได้ดีเลยนะ
มีแฟนแล้วมีผมคน
แม่จะแวะบ้าน
ไปกินเหรอ
กิน
แฟนเขาก็อยู่
แฟนเขา
แม่บอก
จะยื่นให้นั่นแฟนมารับ
ถ้าผาท่วมมันไม่รู้ นี่ดูบ้านหลังนี้ดิ
มีแฟนแล้วมีเรา
ครึ่งหลัง เฮ้ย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 
เอาอย่างแล้ว
น้ำลง
น้ำลงไปนิด
เราเราเคลียร์ไว้หมดแล้วครับ ข้างหน้าเรือพายยกให้เขาพายก่อนยกเบรกดึงไว้ก่อน
นี่ครับซอยนะครับ
จังหวัดลำปางครับ
คุยความเร็ว
พี่โฟกัสแก้วมังกร แล้วอยู่บนนู่นเลยนะ พี่ยาวก็เอื้อไม่ถึงนะ พี่โฟมต่อให้พี่ยาวก็ไม่ถึงนะ
นำออกซ้ายแล้วขวา
ไม่ไม่ท้ายแล้วหมดเมื่อเช้าแล้ว
เดี๋ยวต่อมาไหน
แล้วก็ถนนเลยท้ายถนน
อ๋อท้ายถนนรับทราบ
ได้เดี๋ยวหนูจะขับไปเอารถคนเดียวหนูเดินไป
แล้วของนี่
หลอกเล่น
ของนี่เอาใส่รี่
ไม่ไม่เดี๋ยวหนูเดี๋ยวรถเดี๋ยวรถมาขึ้น
ของขึ้นใส่โฟวินไป
เดี๋ยวหารถมาลาก
พี่หนูไปด้วย
รถมารถ
ทุกอย่างอยู่ในรถพี่หนุ่มน่ะ
เดี๋ยวมีท้ายถนน
โทรศัพท์เลยอะไร
ยกเบรกนะมีเรือใหญ่จริงลำ
ตอนนี้เราแจกแล้วนะ เราแจกแล้ว
ยอมเลยมดมดนี่ยอม
เดี๋ยวจะไปริมถนน
ยกยกถอยหลังให้เขาผ่านก่อน ยกขึ้นถอยหลัง ถอยหลังให้เขาผ่าน
เจ็บ
เรือมันใช้มอเตอร์เล็กดู
เรือ เรืออะไรไม่ได้ไป
ใช้มอเตอร์ไกด์ไงตกปลา แบบ
ไม่เดี๋ยวแอบแอบเอาเลยเสาไฟนี้ไปก่อนดีกว่า
มอเตอร์ไกด์ เราตกปลาแล้ววาง
อย่างนี้ไปเจอน้ำเป็นเชียงรายเป็นไงเรือแบบนี้
เรียบร้อยดิไปกับน้ำอ่ะขนาดเราเรายังไปกับน้ำเลย
ไปพัดยังดีกว่าเลย
เลยมอเตอร์ไกด์ก็ปิดท้ายเรือ
ผมว่าเอานี่มาดีกว่า
มาเลยครับแม่มาเลยครับ
ไหนดูไปพัดดิไปพัดใหญ่ป่ะ
เข้มมาเอาไปสองผมสอง ไป หลังไหนจ๊ะ
แข็งแรง ตำบลนาแก้ว
อันนี้เลยแม่เอานี้ สวัสดีครับ โอเคครับนี่ถุงยังชีพครับ ครับผมหนักไหมครับ
สองหลังนะคะ
สองหลัง อันนี้คนละหลังกันเหรอครับ
คนละหลัง
โอเคครับ
พี่คะ
พี่ครับ
ใช่แล้วโซลาร์เซลล์
เงินเยียวยานะครับจากมูลนิธิร่วมกตัญญูครับผม
นี่นี่มีสองหลังอ่าค่ะ
ที่ครับ
ดีเจ้า
ครับ
หลังนู่นเหรอคะ
มองกันยัง
ยังยังพี่รักอยู่ก็
น้องเข้มมอบเงินยัง
ลองลองไปดูหลังสุดท้ายหลังหนึ่งค่ะ
ทีหลัง
มีสองหลังครับ
มอบยัง อ่ามอบให้เข้มไปเลย
มอบถุงชีพแล้วใช่ไหมคะ
มอบแล้วครับ
หลังสุดท้ายซ้ายมือนะคะเยี่ยม
ชื่อ
รักพี่รัก
มอบให้ยายอันนี้มันเป็นเงินเยียวยาจากพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์แล้วก็ ป่ะถุงยังชีพเราแล้วก็ แล้วก็ โซลาร์เซลล์ ถุงยังชีพกับโซลาร์เซลล์เดี๋ยวเข้าเข้าหลังนู้น ที่เราไปเขาอยู่อยู่แต่ว่าเขาไม่ได้ออกมา ได้ เข้านู่นเลยเหรอ
เข้ม อุ้ย
ไปเข้าซอยเข้าซอย
ข้างในอ่ะข้างในไม่มี
มีครับมีครับ
นี่ค่ะขวามือหลังนี้ค่ะ
หลังนี้หนึ่งหลัง
เทพเทพ ขนมให้เด็ก
มีแล้วมีแล้ว
อ๋อมีแล้วนะ
ยายไม่ต้องลงมาครับรอนู่นเลยรอข้างบนเลย
สวัสดีครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะใครที่ยังไม่ติดตามติดตามช่องสำรองผมไว้ก่อนนะ ช่องหลักก็คือต้นปราการนิวนะช่องนี้เป็นช่องสำรอง นะครับช่องหลักจะกลับมาไลฟ์ได้วันที่ยี่สิบเก้า นะครับโดนแบนไลฟ์อยู่ นะ นะครับ ฝากติดตามฝากแชร์ให้ผมด้วยนะ
ยาจากพี่บินนะครับ เนี่ยพ่อหนุ่มมีหนวดมีเขาตรงนี้ครับ
พระเอกหนังไทยเหรอ
ใช่ใช่ใช่แต่เขาเคยไปฮอลลีวูดเลยครับ
ติดตามทั้งสองช่องขอบคุณครับ ยูโรก็ยังสู้กันอยู่นะ
กี่หลังอ่ะ หลังเดียว
ไม่แน่ใจ
เราไปไหนต่อ ใช่นี่มีหลังเดียวเดี๋ยวเรามา โอเคครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่นาแสงเอ้ยไม่ใช่นาแสง อยู่นา นาอะไรวะลืมแล้ว นาแก้วเออ นาแก้วอำเภอเกาะคา นะครับร่วมกตัญญูโดยคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์คุณไทยเอกพันธ์น้องเข้มหัสวีนะ แล้วก็ถุงยังชีพ นะครับ ถุงยังชีพเงินเยียวยานะ นี่ ลกหน่อย นี่นะ บางทีก็เบอร์นะคุยโม้อยู่ทั้งวันนะคุยได้ทั้งวันนะ นะไลฟ์สดเนี่ยคุยมันต้องคุยหูดับตับไหมอ่ะ คุยทั้งวันอ่ะใช้เสียงทั้งวัน นะ ใช้เสียงใช้สมอง ไม่ได้ง่ายนะ
ทำไมมันต้องจ่ายด้วยกันนะ ฮะ ไม่ต้องมาบอกไม่เหรอเอามาคู่กันไม่เหรอ อ๋ออันนี้อันนี้เมื่อวานเขาได้แล้วเขาก็เลยไม่เอา อ้าว อันนี้เอาไปคู่กัน
ไม่รำคาญโอเคขอบคุณครับ ก็นะคือถ้า คือจะบอกว่า ก็นั่นแหละนะกำลังใจสำคัญสุดจากลูกจากสมาชิกจากลูกเพจนี่แหละนะครับจากสมาชิกที่ดูไลฟ์สด TikTok ผมนี่แหละ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของขวัญก็ต้องขอบคุณทุกคนแล้วก็ การติดตามกันนะครับการแชร์ให้กัน นะครับกดไลค์กดแชร์แชร์กันเยอะๆนะ โอ้เปื่อย ผมบอกเลยเท้าผมนี่แผ่นเลย เพราะมันเปื่อย สมุทรปราการท่วมแล้วตรงไหนโอ้สมุทรปราการฝนตกชั่วโมงเดียวก็ท่วมแล้ว น้ำรอระบาย
ก็พรุ่งนี้อ่ะพื้นที่มันจะพื้นที่
นะอะไรบ้าน
เออ
บ้านบ้านบ้าน
ถ้าลองเช็คดูว่าพื้นที่ไหนที่มีน้ำท่วมขัง แล้วยังไม่ได้การช่วยเหลือ ผมจะได้เข้าเข้าพื้นที่แล้วก็ ถ้าไม่มีอะไรผมอาจจะ
อ่า
จะไปเชียงใหม่ถ้าไม่ถ้ามีอะไรก็จะช่วยตรงนี้ตรงนี้ก่อน
ครับ
ที่น้ำ
ขออนุญาตเช็ค
แต่ จะได้รู้ว่าพื้นที่ที่เป็นน้ำท่วมมันอยู่แล้วชาวบ้านเขาอยู่
ครับดูว่าเขาเขายังเดือดร้อนอยู่อะไรเงี้ยครับ
บ้านอะไรนะบ้านงิมบ้านบ้านอะไรนะ
บ้านนากิม
นากิมใช่ไหมนากิมหนักไหมครับนาย
รถวิทยุไม่หนัก เท่านี้ครับ
อ๋อ ระบายนายก อะไร สวัสดีทีมงานทุกคนขอบคุณครับอำเภอเถินก็หนัก เถินเหรอน้ำมันลงไปไงเถินน่ะ เทศบาลตำบลนาแก้วท่วมครับท่วมเทศบาลท่วมผมอยู่ในเขตเทศบาล ขอบคุณครับ
ก็เอาก็หน่อยค่ะ
คูโบตา น่าจะนอนที่เกาะคาเดี๋ยวดูก่อน ผมไม่รู้ว่าเขาได้ที่พักที่ไหน เดี๋ยวดูก่อนครับดูทีมก่อน นะครับแต่ว่ามีทีมอีกชุดหนึ่ง อยู่เชียงใหม่แล้ว
เดี๋ยวรถผมมาใจเย็น เหรอ ถังเราเมื่อวานนี่แหละ ถังใส่แหใส่ปลา ถังใส่ ปลาถังแห
เดี๋ยวเลยประมาณสิบกว่าหลังนั้น
สิบกว่าหลังแต่คนละอัน
ไม่เอานี่ลากไปเลย
แล้วเขาไม่ต้องมาเดินเหนื่อยเดินแบบนี้ด้วยซ้ำนะครับเขามีแฟนคลับเขามี กลุ่มที่ชื่นชอบข้างใครเขาอยู่แล้ว นะแต่ด้วยหัวจิตหัวใจที่เป็นคำว่าอาสา เห็นชาวบ้านเดือดร้อนอยากเข้าไปให้กำลังใจอะไรที่เขาทำได้ อะไรที่เขา ช่วยได้นะครับเขาก็ยินดี มันไม่ใช่แค่ที่นี่นะ น้องเข้มหัสวีเนี่ยตั้งแต่ ผมจำได้ว่าผมรู้จักเขาเนี่ยปีหกสองที่น้ำท่วมใหญ่ที่อุบลน้องเข้มตอนนั้นถ่ายละครเรื่องตะกรุดโทน ของค่ายโคเนเซียม แล้วก็ลุยกันมาตลอดนะครับลุยมาตลอด นี่นะคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ กล้องเนี่ยมันมัน มัน มันอาจจะเก่งนะอาจจะทำอะไรได้ไม่เต็มที่ก็ต้องให้ช่วงเวลาเขาพักผ่อนผ่อนคลาย